อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน วิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนและชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญสำหรับนักเรียนทุกคน แต่ละโรงเรียนและแต่ละชุมชนนั้นต่างมีประวัติและความเป็นมา เหตุการณ์สำคัญต่างๆ เกิดขึ้นต่างกัน การสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนของตน สามารถทำได้โดยใช้ขั้นตอนวิธีการสืบค้นดังต่อไปนี้ ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่สงสัย สนใจ ตัวอย่างเช่น เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน โรงเรียนของเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไร อาจจะตั้งคำถามว่า โรงเรียนตั้งขึ้นเมื่อไหร่ หรือปัจจุบันโรงเรียนของเรามีสภาพเป็นอย่างไร ขั้นที่ 2 เสาะหาแหล่งข้อมูลและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เมื่อเรากำหนดประเด็นคำถามที่เราสนใจได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสืบค้นว่าข้อมูลที่ต้องการนั้น สามารถสืบค้นจากที่ใดได้บ้าง มีหนังสือหรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องสามารถที่จะอ้างอิงอะไรได้บ้าง ขั้นที่ 3 เรื่องราวที่ค้นพบได้ เป็นขั้นตอนการสรุปข้อมูลที่รวบรวมได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ โดยเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังเป็นเส้นเวลา เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์สำคัญนั้นได้อย่างชัดเจนขึ้น ขั้นที่ 4 การนำเสนอเรื่องราวให้น่าสนใจและน่าเชื่อถือ หลังจากที่เรารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และเรียบเรียงเรื่องราวให้สัมพันธ์และต่อเนื่องกันแล้ว จึงนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ให้น่าสนใจและน่าเชื่อถือ เช่น การเขียนรายงาน การเล่าเรื่อง การแสดงนิทรรศการ ประกอบกับภาพถ่ายและสิ่งของเครื่องใช้ของชุมชน ในวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนั้นสรุปใจความสำคัญที่ได้จากการดูคลิปนะคะ สั้นๆ ลงในสมุดและถ่ายรูปส่งครูนะคะ แล้วเรามาต่อกันสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ